สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
ตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สายๆวันนี้นะครับ สิบโมงห้านาที มากินข้าวเช้านะครับ กินข้าวเช้านำกัน
สิบโมง
สายแล้วนะครับ
แม่น
อ่ะเมื่อนี้มาอยู่ น้ำแม่นะครับ นี่เห็นบ่
เห็นแต่หัว <laughs>
กำลังกินขนม
กินกับอัน ส้มปลา
โมใครเว้าแล้วผู้เฒ่ามื้อนี้ เพราะมันจะมาเป็นบาทเนาะ บาทเว้าเก่งบาทเว้าบ่เก่ง นอน นอนหลับตื่นขึ้นมาหาแนวมาให้กิน หาแนวให้กินแล้วก็ จักหน่อยก็สินอนอีกเบิ่งช่อง <coughs> กินอบ อบอัน ส้มปลา ซื้อมาจากตลาดเทศบาล เมื่อนี้จะมา นอนนำแม่คืนหนึ่ง หรือสองคืนนี่แหละนะครับคืนหนึ่งหรือสองคืน จะมาอยู่ เบิ่งแม่แทนน้องสาว <coughs> น้องไปหว่านปุ๋ยอยู่พูนบ้านกุดบักหยาพุ่น อำเภอแว้งน้อยแว้งใหญ่พุ่นนะครับขอนแก่น <coughs> บ้านบ้านน้องเขย อันนี้เป็นปิ้ง <coughs> ปิ้งตับ ปิ้งตับพันไส้ ซื้อมาตั้งแต่บ้านน้องเมฆ เห็นแล้วหอมดีดี
ไม่ละ ยี่สิบบาท
ไม้ละเศร้าบาท รับแก้ว แก้วแก้วบองธรรมดาว่าซั่นว่าแล้วว่า <laughs>
เงียบๆบ่เว้าเลยบัดนี้บ่ร้องเพลง
บ่ปาก บ่ปากนะครับ ครับเป็น เป็นเป็นยาม เวลาเราเว้าเราจะเว้าอยู่ สองคืน นะครับ ประมาณ สามมื้อสองคืนที่เว้าบ่เซาจักเทื่อเสียงบ่มีแผ่ว หลังจากเว้าคักๆแล้วก็เมื่อยนะครับเมื่อยจั่งซี้นี่คือคือตอนนี้มัน เป็นอาการของตอนที่เว้าเซา เว้าเซาไปแล้ว หลังจากรีรี <coughs> recover ฮาร์ดดิสก์นะครับ อืม อันไหนบื้อๆบ่เนี่ย
ถึงไหม
อืม
เออมาวาง
อารมณ์ <laughs>
แม่นฝนตกบ่
บ่
เสียงฝนเด้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กน่ะ
อืม อืมนอนแล้ว <laughs> นอนกินขนม <coughs> มานอนบ้านเจ้าของอะบ่รู้ว่าจั่งใดเนาะครับ
อยู่มื้อหนึ่งน่ะโดนโดน <laughs> แม่นบ่เป็นคือข้อยบ่
เพิ่นว่าอยู่ไสลึงไสก็นั่นล่ะคือหม้องอยู่ <coughs> หม้องนี้เป็นบ้านเกิดนะครับเป็นบ้านเกิดแต่ว่า อันที่ว่าเราบ่ได้อยู่โดน <coughs> สามสิบกว่าปีนะครับ สามสิบแปดปี แต่ผม <coughs> ผมบ่ได้อยู่บ้านเนาะ อืม <laughs> มาก็บ่ได้ไปไสดอกนะครับ <coughs> มาบ้านก็ได้ บ่ได้ไปเลาะบ้านบ่ได้ไปหาย่างเล่นหั้นเล่นนี่ดอก ปกติก็ บ่แม่นคนมักเลาะอยู่แล้วนะผมนะ
คือข้อยอยู่บ้านข้อยก็อยู่ในบ้าน <laughs> ลางเทื่อนอกเรือนก็ยังบ่ออก อันนั้นแหละเขาเอิ้นว่าอยู่บ้านอีหลี มีแต่ออกไปซื้อแนวอยู่แนวกินหั้นล่ะ
บ่สนโลก บ่สนโลกภายนอก
มันบ่มีไผเดะ อยู่ไผอยู่มันเดะ ไทบ้านก็ดาย
ผู้เขาเจ้าหาเลาะเขายังหาเลาะคักได้คักได้แน่แท้
บ่รู้นำเขา
<coughs> คือจั่งน้องเขยเนี่ย
อืม
<coughs> ผัวบัดนี้ มาบ่ทันได้พอปีบ่ทันได้พอครึ่งบ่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 ทันใด <coughs> บ้านอื่นในเบื้องเนี่ยในรัศมีสิบกิโลเนี่ย โอ้มีเพื่อนหลาย
บ่
แม่น มีเพื่อนบักหลายเลย ขนาดคนอยู่กับบ้านนี้เกิดอยู่กับบ้านนี้แท้ๆยังบ่มี เพื่อนบ่มีหมู่หลายคือแกเดะ
ถ้าคนแบบนี้จะมีหมู่หลาย คือพ่อข้อยก็มีหมู่หลาย
มีหมู่ที่ว่าคอเดียวกัน
อืม
<coughs>
เราบ่เป็นแบบนั้น เราคอบ่แบบเดียวกัน มันก็เลยบ่มีหมู่
เพิ่นมักอั่นมักตีไก่นะครับผม มักตีไก่ เอาบัดนี้เบิ่งคิดคิดคิดไปเลยนะครับว่า ตีไก่เนี่ยมันบ่แม่นตั้งแต่ไทบ้านเดียวกันเดะ บ้านนั้นบ้านนี้มามามาตี ในสังเวียนไก่ เอาเชียร์กันจนจนไก่เจ้าไก่ข้อยนะครับ มักคือกัน มันก็เลยว่าเข้ากันได้
อืม
มักตีไก่มักดื่มสองอย่างเนี่ย เอามาไปเล่นบ้านข้อยปะ ไปเล่นบ้านเฮาปะประมาณนั้นนะ
อืม
ไป <coughs> ไปเล่นบ้านนั้นบ้านนี้เอ้าค่ำมืดเปิดตากลับมาบ้านบ่เป็นหมดแล้ว อืม <laughs> เบิ่งหลวงปู่เบิ่งมาก็คักแล้วนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งแม่เจ้าของนะครับเบิ่งแม่ อันนี้คือแม่นะเบิ่งแต่ผู้อื่นแท้คือบ่เบิ่งแม่เจ้าของก็ นี่ล่ะนะครับ บ่คือลูกหลานเพิ่นเนาะครับ ลูกหลานลางคนโอ้ย เอาเบิ่งบ่ได้ต้องค่าจ้างนะ
อืม
ข้อยเบิ่งบ่ได้ดอกข้อยมีปากมีท้อง ปากก็มีท้องก็มีผู้ถ้าใช้เงินนำก็มี ข้อยมีงานเฮ็ดเด้ ก็ประมาณนั้นน่ะนะเพื่อที่ที่ผ่านๆมาบ่ไวเพิ่นบ่บ่ทันได้โดนนะครับ บ่คักอีหลีเพิ่นจะบ่บ่ค่อยเบิ่งดอกนะครับ แม้กระทั่งลูกนะครับ ลูกสิมาเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ก็ยังยากนะครับซุมื้อนี้ บอกผมบอกได้เลยว่ายาก บ่ต้องว่าผู้อื่นมาเบิ่งดอก ยกตัวอย่างคือผมนี่ล่ะ คือผมเนี่ย แม่ใหญ่บัวเนี่ย ได้ล่ะเห็นบ่ อ๋อนอนแล้วบ่เห็นเนาะ
นอนแล้วเพิ่นนอนแต่โดน
นอนกินขนม
นั่งโดนบ่ได้นะเจ็บแอวเลยคิดว่า
แม่ผม ป่วยติดเตียงนอนนอนติดเตียงเอิ้นว่าติดเตียงเนาะบ่แม่นเตียงมานอนที่นอนซื่อๆมันก็ ในการเอิ้นก็เอิ้นว่าติดเตียงคือเก่านั่นล่ะเนาะ สิบปีนี่ถามว่า มาถามผมเนี่ยผมว่า ผมได้มาเบิ่งแม่จักมื้อ ส่ำนี้ล่ะ ภายในสิบปีนี่ ผมได้มาเบิ่งแม่ฮอด เต็มเต็มมื้ออีหลีพอสามมื้อบ่ บ่เดะครับ บ่ฮอด
มันก็ดีกว่าที่ผู้บ่มาหั้นล่ะ <chuckles>
นี่คือข้อยเว้าเรื่องว่าผู้ที่มีเวลามา
อืม
แล้วผู้อื่น ผู้ที่เพิ่นอยู่กว้างอยู่ไกลที่บ่มีโอกาสบ่มีเวลา มีแต่ปีใหม่กับสงกรานต์สองสองอย่าง ปีใหม่สงกรานต์ที่ได้มาหา มาก็ได้มานอนนำคืนหนึ่ง เนาะถ้ามาทางไกลก็มามานอนนำคืนหนึ่งก็เมือ
ผู้หนึ่งก็บ่มาเลยแม่นบ่
หึ
ผู้หนึ่งบ่มาเลย
ก็ แทบจะว่าถ้าบ่มีงานอีหลีอีหลอก็บ่มา มีก้างหลายบ่ ก็มีแหน่อยู่เนาะ
มันก็มีนะ ใจอือ
หือเฮ็ดจักหน่อยให้ผู้เฒ่ากิน คืออาหารเลาอาหารผู้เฒ่า ที่มันปิ้งไก่ปิ้งไก่น้องเฮ็ดมุนๆไว้ให้เรียบร้อย ปั้นข้าวจี่เด้อ มาแต่ไสบุเฮ็ดกินเองเฮ็ดเองหรือว่าเอามาแต่ไสบุ
เพราะว่าเฮ็ดเอง
หึ
ว่าเฮ็ดเองมั้ง
ถ้าที่อุ่นเราเราถอดไม้ออกหรือว่าตัดไม้เนี่ย ตัดตัดตัดแล้วไปลงลง ฝาอบ เอาไปลงฝาอบให้มันอบให้มันร้อน อืมเสียงมันกินขนมยำกินขนม
ยำขนม
ใส่ใส่พันไม้
กินขนมก่อน ไอ้หยังเกาะ ข้าวต้ม ข้าวต้มบักถั่วคิดพ้อน้องเหมยว่าอยากกิน อืม ห่อใส่อั่นไอ้หยังเกาะบักถั่วดำกับบักกล้วยเนาะ
ข้าวต้มข้น
อืม
ขูดมะพร้าว
ผักอ่อนใส่
มะพร้าวอ่อนเปียกผง
อืม
แล้วก็มี อันเด้ปรุงมันมาเบิ่งดู
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็งา
บ่มีบักงา
อืม
ไม่มีมะงาเลย
อิหยังสีเหลืองๆ
ใช่ อันนี้บ่ อันนี้น้ำตาลอันนี้
น้ำตาลอย่างเดียวติ
อืม น้องเจ้าก็ใส่มะงาพร้อม อันนี้บ่มี
<coughs> กินนม นมกล่องหนึ่งสงสัยจะบ่เปิดตั้งไว้อะ
มื้อแลงเอมา
โอ้ยเอสิมาอยู่ เดี๋ยวเขามามาอาบน้ำให้ เฮ้ยก็ถามเนาะสมมุติว่า อยู่สองคนนี่เจ้าอาบน้ำให้เราได้บ่
<laughs> ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
หึ
บ่ช่างเฮ็ด <laughs>
พอสร้างเฮ็ด เอา
ขนาดแต่โจมเลาอั่นขึ้นมานั่งก็ยังบ่บ่บ่ไหวเนาะ
เจ้ามาจากรอบแล้ว มาหาเราจากรอบแล้ว
มันก็หลายรอบอยู่
อืม เพิ่นจมจั่งใดจมเราขึ้นมาเนี่ยเอาเอาประเด็น <laughs> ประเด็นว่าจมเล่ากัน
ก็เอามืออั่นซุบใส่อั่น อั่นขี้ตะแล เจ้าเดะว่าแนวใด เขาว่าเจ้าก็บ่คือ
บ่ อืม
<laughs> มื้อนั้นเจ้าก็ยังเอาขึ้นบ่ได้
<coughs> บ่ได้ หาว่ามัน มันผู้หญิงกับผู้ชายมันบ่คือกัน อืม เพราะเพิ่นว่าน่ะก็เอาได้คือเก่าเนาะพี่น้องเพราะเพิ่นว่าถ้า มันบ่มีผู้ใดอีหลีลูกชายก็ทำให้แม่ได้ เออลูกสาวก็ทำให้พ่อได้คือกัน บ่บ่ได้ยาก ขอแต่ว่าไม่ถือจั่งซี้ ก็คือจั่งผมไปเบิ่งหลวงปู่เนาะ เบิ่งหลวงปู่จั่งซี้ก็ เพิ่นจะว่าอ่าพระจะบ่ฉันข้าวแลง
อืม
ในกรณีที่ว่า เพิ่น ต้องกินยานะครับต้องกินยา การที่กินยานี่ต้องให้มี อาหารอยู่ในท้อง
อืมต้องกินอาหารก่อน
มันจังค่อยจังค่อยจะบ่แพ้จังค่อยบ่กัด กระเพาะกัดใจ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องอนุโลม แล้ว <coughs> ฉีดวันฉีดยาถ้าเป็นหมอผู้หญิงเนาะ ก็ยังห้องฉุกเฉินจังซี่ คันดีบ่มีหมอผู้ชายเลย มันก็ดูแลพระไม่ได้ คันว่าเขาต้องมีการอนุเขาเรียกว่าอนุโลม
อนุโลม
อนุโลม ไม่ต้องถือกันประมาณนี้เนาะอันนี้คือการรักษาการดูแล
มะพร้าวอ่อน
ยิ่ง <coughs> ก็ยังก็ยังผมอย่างที่ผมเฮ็ดได้คือการให้แม่ นะครับแม่ก็คือแม่นะครับผมจะคิดไปอย่างอื่นบ่ได้ แม่ก็คือแม่แม่คือผู้บังเกิดเกล้า มองหันมองผมเกิดออกมานะครับ มันจะคิดไปอย่างอื่นบ่ได้นะครับผม คือย่อไว้เหนือหัว นะครับ สิมาคิดตั้งแต่อย่างอื่นอย่างอื่นไปบ่ได้ อือ
มันกินอีก
ขนมเบิดแล้ว <laughs> อยากได้อีก <laughs> คือยังพระเนาะครับ แม่ชราป่วยชราเพิ่นก็มาอาบน้ำอาบท่าให้แม่เพิ่นคือกัน อยากกินน้ำ อืม
นี่น้ำเราอยู่นี่
เอาเหล้าลูกก่อน
น้ำ
พ่อกินเป็นโยไข่โย จะอยู่นี่ครับ น้องไปว่านปุ๋ยนะครับบ้านกุดบักเห็บ น้องไปว่านปุ๋ยปุ๋ยข้าว ตั้งแต่ ตั้งแต่วันเขาไว้ยังบ่ได้ไปเบิ่งข้าวจักเทื่อนะครับบ่มีโอกาสไปไสมาไส น้องก็ได้
กินข้าวบ่ กินข้าวบ่ ฮะ
มีแนวกินอยู่บ่
มี บีบีบีตัวนั้นนั่นอ่าใส่ใส่ถ้วยน้อยละบาดนี้ เอาก้างมันออก ข้าวจี่ ข้าวจี่มันมันก็แห้งแล้วล่ะ มันว่าคล้ายๆว่าข้าวจี่โรงทานหรือจั่งใดนี่ล่ะหรือว่าเพิ่นเฮ็ดโรงทานก็บ่รู้ เนาะ ข้าวจี่ทาไข่ บ้านนี้เฮ็ดโรงทานดีเดะ อืมเบิ่งเบิ่งกลางออก หาข้าวให้แม่กินก่อนนะครับ ต้องสิกินได้ยามใดก็หายามนั้นล่ะ <laughs> ผู้ที่รู้ใจอีหลีก็แม่นน้องนะครับผู้น้องน่ะ รู้ใจคัก <coughs> เป็นสิบปีบ่ได้ไปไสก็คือจั่งซี้ล่ะคันไปไสก็อ้ายเจ้าอั่น ว่างบ่เจ้ามาได้บ่ กับผัวสิพากันไปหว่านปุ๋ย นะครับหว่านปุ๋ยแล้วก็สิมา ว่าสินอนจักสองคืนจักสิคือบ่ผมว่าบ่คือนะครับ บ่คือ
เผลอเพิ่นไปฮอดมื้อนี้เพิ่นก็สิฟ้าวแล่นไปนาก็บ่จัก
ไปฮอดแล้วก็ไปเบิ่ง แล้วบัดนี้ซุมมันมีซุมอาวซุม
เขาก็ช่วยบ่
ลุงเพิ่นก็ไปช่วยช่วยหว่าน
เพิ่นก็รู้ว่าเออบ่มีไผเบิ่งแม่
อ่า ผู้ใด
มีรอบหนึ่งเพิ่นไปแล้วเออ เมือ อั่น ให้เมือซะเพิ่นสิเฮ็ดเองบ่แม่นบ่
อืมอันนั้นไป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 งานน่ะไปบุญนั่นล่ะ บุญแจกข้าวหรือบุญร้อยวันหายายนั่นล่ะ เอาพอดีนั่นอ๋อหมู่เจ้าพากันเมือโลดบ่มีผู้ใดเบิ่งอั่นยาย ว่าซั่น
อืม
บ่มีผู้ใดเบิ่งยายก็ เอาให้ให้มานะครับ มื้อนั้นเราได้นอนคืนหนึ่งบ่
ขึ้น
มานอนคืน
บ่แม่นไปหว่านข้าวนำบ่
จักแหล้ว
หว่านข้าวเดะเขาว่าเขาก็เลยบอกว่าเออ
จักไปบ้านเขาไปหยังนี่ล่ะ
เมือเมือซะเดี๋ยวสิเฮ็ด อั่น ให้ว่าซั้น เพิ่นสิหว่านให้จั่งซี้นะ
อ่า ครับ <laughs> แม่ใหญ่บัวแม่ใหญ่บัว หิวข้าวติ บ่ค่อยนั่นหรอกครับบ่ค่อยซื่นคันเว้าเช้าใหม่ๆ พู้นแนวแนวซื้อมาสู่เลา
เราบ่ได้ยินติ
หูบ่ค่อยดีตอนนั้นก็หูดีดี มีขนมนะครับสามกล่องสี่ห่อนี่
เว้าแรงแรง
เป็นนม เป็นกล้วยนะครับ หมากกล้วย ก็อยู่จั่งซี้ล่ะนะครับผม จักร้อนจักหนาวจักแดดจักฝนก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ยามนั้นเขาก็เอาไปไปทางพุ่นนะครับออกออกไปทางนอกไปทางพุ่นมันสิแจ้งกว่านี้นะครับทางอยู่นี่แต่หม้องนอนเลาอยู่นี่ เนาะ โอ้ตัวนี้ก็บ่ทันได้แกะเลยตัวนี้ อืมไอ้พัดลมพัดลมไอน้ำซื้อมาให้แม่
อืม
อ่าแพมเพิร์สเหลืออยู่ นี่เห็นบ่เออนี่นี่โอ้ยโอ้ยสีบ่ถูกเอ้า <laughs> อันไปบัดนี้นอนแล้ว
เดี๋ยวจั่งค่อยเอาเลา
แพมเพิร์สเหลืออยู่อ่าสามถุงใหญ่สามห่อใหญ่
พอแล้วนะเราน่าจะกินบ่ได้หลาย
อืมบ่นั่นน่ะให้เพิ่นหาให้เพิ่นกินดูเอา ดูแลแม่นะครับผมก็อีแม่
เอาเราขึ้นไป
เออเดี๋ยว ให้เราเย้าเหยียดแอวจักหน่อยกัน เราหนูจังนอนบับเดี๋ยวนี้
สงสัยนั่งบ่ได้โดนว่ะ
นั่งบ่ได้โดนก็ปวดแอว เบิ่งทรงบ่ค่อยอยากหิวนี่ บ่ทันได้ฮอดเที่ยงอยู่
ตอนนี้ก็
ก็ลองเบิ่งว่ากินได้จักคำสี่ห้าคำสองคำสามคำก็เอา เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมินตราครับพ่อแม่ใหญ่ดุบัวขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ